ครับ จุงกระแมวบองประโอน ครุบกรุบกันเนียแซมไซทุกคนนะครับ ที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน OFFiCIAL นะครับผม สำหรับตอนนี้นะครับผมก็เข้าสู่นะครับบรรยากาศที่บ้านแพงนะครับผมที่โกสุมพิสัยนะครับพี่น้อง แล้วก็สำหรับตอนนี้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน OFFiCIAL นะครับ บรรยากาศสำหรับวันนี้นะครับผมก็ซึ่งตอนประมาณบ่ายๆแหละครับ เที่ยงบ่ายแล้วครับสำหรับตอนนี้นะครับ สำหรับช้างเองมื้อนี้ก็กำลัง <coughs> ตื่นแต่โดนแล้วครับ แต่ว่าหาผ้าหาผ่อนลงมาแช่ไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องทำความสะอาดนะครับสำหรับเสื้อผ้านะครับ ชุดหลายๆชุดนะครับผม ซึ่งที่นะครับได้ใส่แล้วลง กทม. ตั้งแต่ 10 กว่ามื้อนะครับผม วันนี้กำลังขจัดดูแลนะครับ สำหรับกำลังซักนะครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้คือหยิบกล้องนะครับผมมาขึ้นมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บรรยากาศนะครับ โอ้ เฮ็ดให้คิดฮอดนะครับผม ตอนสมัยนะครับ เป็นเด็กน้อยได้แล่นเลาะป่าข้าวนะครับ แล่นเลาะป่าข้าว แล่นเล่นน้ำในป่าข้าวนะครับ ตอนนี้คือฝนชุกนะครับ ฝนชุกแล้วก็เบิ่งครับพี่น้อง บรรยากาศอย่างดีเลยครับ เขาเจ้าดำนาอยู่นะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะครับ เพิ่นมีที่ข้างโดมสาวน้อยนะครับ เพิ่นก็มาดำนานะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ยังใช้คนดำอยู่นะครับ ป๊าด คือดีแท้นะครับ ปกติสิบ่เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับ ถ้าบ่ได้กลับมาที่โดมนะครับ บางคนนะครับผมว่าสำหรับใครบางท่านนะครับ ซึ่งจากวันว่าง 2-3 วันนะครับ เพิ่นก็สิเมือบ้านเนาะ <coughs> แต่สำหรับช้างนะครับที่บ่ได้มีรถนะครับ ส่วนตัวก็นะครับ อยู่ คันสิเมือไปมันก็ 2 มื้อ 3 มื้อหนึ่งนะครับผม ก็ทำให้นะครับบ่ได้อยู่ดนนะครับ ถ้ามีรถส่วนตัวมันก็โอเคนะครับผม จะกลับบ้านหรือว่าไปไหน เดินทางไปไหนมาไหนมันก็สะดวกนะครับ พอได้ไปเยี่ยมพี่น้องครอบครัวพ่อแม่นะครับ ผู้ที่นะครับห่างมาไกล รู้สึกว่านะครับบรรยากาศดีดีเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตอนนี้นะครับผม สำหรับพี่น้องทุกคนนะครับ ตื่นมาผู้ใดนะครับ บ่ายนี้ยังไม่ทานข้าวบ้างก็นะครับ ดูแลสุขภาพนะครับ หาข้าวหาน้ำกินเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แลงนี้อย่าลืมนะครับ มีแมวล่านะครับ ซึ่งจะเป็นรายการแมวล่า ขอบคุณพี่น้องนะครับผมทุกท่านนะครับผม ห่างหายจากคลิปไป 2 มื้อครับผมพี่น้องนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ทยอยนะครับผมมาสำหรับหาแนวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ให้ชมบรรยากาศก่อนนะครับ บรรยากาศสำหรับพี่น้องที่อยู่ เมืองนอกเมืองนานะครับผมหรือว่าอยู่ไกลบ้านนะครับจากทุ่งนานะครับไปเป็นหนุ่มสาวโรงงานหรือว่าไปทำงานอยู่นอกไปเก็บผักไปเก็บหยังนะครับผมซึ่งพี่น้องเพิ่นได้ นะครับเพิ่นได้เฮ็ดหยังล่ะ จากบ้านไปนะครับไปเฮ็ดงานเพื่อให้ครอบครัวผู้อยู่ด้านหลังเบื้องหลังสบายนะครับ นี่ ขอบคุณพี่น้องนะครับผมทุกท่านนะครับคลิปนี้เห็นแล้วนะครับหรือว่าชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับพี่น้องนะครับให้กำลังใจกันได้เนาะนะครับสำหรับบรรยากาศแบบนี้นะครับขอบพระคุณมากๆสำหรับทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณความฮักความแพงเด้อพี่น้องเด้อนะครับวันที่16พรุ่งนี้แล้วนะครับสำหรับวันปิดวงปิดฤดูกาลนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องผู้ใดอยากมาให้กำลังใจหน้าเวทีก็สามารถมาได้เด้อครับเด้อนะครับหรือผู้ใดอยากมาให้รางวัลน้ำใจศิลปินนะครับหน้าเวทีก็ฟ้าวได้เลยครับผม ฟ้าวๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้นะครับ ช้างก็สิไปหา <coughs> กินข้าวสักวันนะครับแล้วก็แลงนี้สิได้เฮ็ดรายการแมวล่านะครับ บรรยากาศงามๆนะครับพี่น้องสุดลูกหูลูกตามีแต่ทุ่งนงทุ่งนานะครับผมมันก็นะครับบรรยากาศฟ้าครึ้มๆแบบนี้นะครับเฮ็ดงานแบบบ่ต้องย้านแดดนะครับ เนี่ย นะครับหลังจากชมบรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่ทาแล้วนะครับผมไปชมบรรยากาศอยู่ในโดมนะครับเป็นจั่งใดเนาะซึ่งก็สิมีการปลูกสร้างก่อสร้างนะครับของแต่ละแผนกกันไปเนาะนะครับเพื่อพัฒนานะครับ แต่ละแผนกก็เฮ็ดกันไปเนาะพี่น้อง นะครับสำหรับตอนนี้นะครับเอา นี่นะครับ พาพี่น้องเบิ่งนะครับผม นี่แหละครับผมพี่น้อง บรรยากาศแต่ละหม่องแต่ละบ่อนนะครับ นะครับป้าสวัสดีครับ ครับกำลังเชื่อมอยู่นะครับสำหรับตอนนี้ กำลังทำบรรยากาศโอ้ สร้างซีดตัวนี้ <laughs> โอ้อันนี้โอ้ห้องเชือดวันนี้ โอ้ <laughs> นะครับรถหนูแดงนะครับเพราะมันเตรียมพร้อมแล้วนะครับตอนนี้ ปาด นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการพัฒนารูปแบบของ นะครับรถเก็บ lighting รถ lighting นะครับ รถไฟนะครับรถ ขนระบบไฟนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับตอนนี้ นี่แหละครับผมพี่น้อง เนี่ย สุดยอดนะครับ แต่ละแผนกแต่ละ หม่องแต่ละระบบนะครับว่ากันไปแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับในบรรยากาศในโดมนะครับตอนนี้ก็คือนะครับรถก็ยังจอดอยู่ครับเพื่อที่จะรอวันพรุ่งนี้นะครับที่จะไปตั้งเวทีนะครับผมพี่น้อง พรุ่งนี้ก็เป็นวันปิดฤดูกาลแล้วนะครับ นี่นะครับ ส่วนบรรยากาศข้างนอกนะครับ เป็นยังไงครับผม มาชมกันครับพี่น้อง เบ้ย สุดยอดครับผม ครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศดีมากๆ เลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ ถือว่านะครับ ดีเยี่ยมดีสุดๆ ครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม กับบรรยากาศแบบนี้นะครับ ซึ่งนานๆ ทีเราจะได้กลับมาสัมผัสนะครับ กับบรรยากาศนะครับ การปลูกดำนานะครับ ข้าวนะครับ อันนี้ซึ่งฤดูหว่านพืชผลนะครับ อีกสักครู่ก็เป็นฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ตอนนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ กับบรรยากาศนะครับ มื้อนี้ก็เป็นอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนธรรมดาแหละครับพี่น้อง มันเป็นอยู่ในช่วงของเข้าฤดูกาลฝนนะครับ ฤดูการทำนาแล้วนะครับ ให้พี่น้องนะครับ ไม่ต้องตกใจอะไรว่ามืดฝนนะครับ นี่แหละครับ เป็นไปตามฤดู โอ้ย บรรยากาศดีครับผม แดดอ่อนๆ นี่ครับ บรรยากาศวันนี้นะครับ ห่างหายจากคลิปไป 2 มื้อครับพี่น้องนะครับ กลับมาก็นอนให้สบายนะครับ นอน นอนเอาให้อิ่มนะครับ นอนให้อิ่มแล้วก็สิได้มีแฮงไปทำงานนะครับ เพื่อสร้างสรรค์ผลงานให้กับพี่น้องนะครับผม ให้ได้ชมนะครับ บ่ว่าจะเป็นคลิปนะครับ ผลงานทางด้านหน้าเวทีนะครับ ผลงานทางด้านหลายๆ ทางนะครับผม ทาง YouTube ทาง Facebook นะครับ แล้วแต่พี่น้องสิติดตามกันไปเนาะ ขอบพระคุณมากๆ ครับผม สำหรับทุกท่านนะครับผมที่ติดตามนะครับ และก็อย่าลืมครับผม ฝากประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับ หลังจากคลิปนี้นะครับ พรุ่งนี้แล้วนะครับ จะเป็นวันปิดฤดูกาลนะครับ พี่น้องผู้ใดที่สนใจนะครับผม อยากมาให้กำลังใจอยู่หน้าเวทีก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ หรือว่าใครที่ไม่สามารถมาได้นะครับ ก็ซื้อบัตรจองตั๋วชมผ่านออนไลน์ได้นะครับผม บัตรราคา 129 บาทนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม เอาพี่น้องคลิปนี้นะครับผมมาชมบรรยากาศนะครับ สำหรับที่โดมนะครับ ให้พี่น้องม่วนๆ นะครับผม นึกถึงกับบรรยากาศนะครับ ที่อยู่ท่งอยู่ท่านะครับ อยู่บ้านเนาะ ซึ่งพี่น้องที่อยู่เมืองนอกแดนไกลนะครับ หรือว่าอยู่หนุ่มสาวโรงงานที่ไปทำงานต่างแดนนะครับ <coughs> นะครับ ได้ชมได้เบิ่งนะครับ นึกถึงบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกันครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมนะครับผม ชมแล้วนะครับ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ หากม่วนนะครับผม คอมเมนต์กันหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน OFFiCIAL ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ จุงกระ អរគុណ บ๊ายบาย สวัสดีครับ